สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกองหน้าของทีมชาติเยอรมนีนะครับ ในยุค สองพันสิบ นะครับผมแชมป์โลกนะครับ นั่นก็คือคนนี้เลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับ Mario Gomez นะครับ คงจะต้องบอกว่าคนนี้ก็ได้ชุดแชมป์โลกนะครับ ในยุค สองพันสิบ นะครับ หัวนี่ของดีแน่นอนนะครับ ก็ตอนนั้นก็จะมีโคเซ่นะ ตอนนี้โคเซ่ก็ยังอยู่นะครับ ก็จะเป็นแบบสลับกันลงกับโกเมสนิดหนึ่งนะฮะนะ ก็ในส่วนของโกเมสนะครับ skill move สามดาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ speed นะครับ เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด นะครับ speed ปลายดีมากครับ ในเรื่องของการจบสกอร์ดีมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ขึ้นไปเลยครับ ความคล่องแคล่วว่องไวก็ประมาณหนึ่งเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้แบบเขาเป็นกองกองหน้าตัวโหม่งนะครับ เป็นตัวสายเป็นโหม่ง คือทีมชาติเยอรมนีเนี่ยจะมีกองหน้าที่แบบว่ายืนหลักปักเลนเอาไว้โหม่งนะครับ จะเห็นว่าโคเซ่เนี่ยที่ดังได้เนี่ยเพราะว่าใช้หัวค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ โคเซ่ใช้หัวในการยิงประตูเนี่ยเยอะมากๆ ดังนั้นเนี่ยกองหน้าของเยอรมันเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบตัวใหญ่ๆ ตัวสูงๆพักบอลโหม่งได้อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งโกเมสก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในคนนั้นนะครับ ในส่วนของ stat อื่นๆก็ถือว่าออกไปทาง ในเรื่องของสภาพร่างกาย หรือว่าลูกกลางอากาศที่ดีมากๆเลยนะครับ คุณสมบัติของโกเมสครับ นอกจากในเรื่องของลูกโหม่งทรงพลังก็จะมีในเรื่องของการยิงปั่นโค้งนะครับว่าเรื่องของเขาเป็นเกมรุกสูงเกมรับกลางๆครับ ก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเซนติเมตรนะเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่า skill move สามดาวเนี่ยพี่ป๊อปจะพาโกเมสเนี่ยยิงประตูได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี้ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ
ครับอ้าวลืมกดเสียงพากย์ครับผม จำเป็นจะต้องพากย์เองแล้วแหละ ส่วนของ Open Head มาด้วย สี่ สาม Holding ครับ ในส่วนอีกฝั่งก็มาด้วย สี่ สาม Attack นี่ครับ นำโดย เฟอร์นันโด ตอเรสนั่นเองครับ เริ่มเกมฮะ ต้องบอกเลยนะว่าโกเมสสามดาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะ ยากนิดหนึ่ง แถมยังลืมเทนไปด้วยนะเมื่อกี้โอ เทนห้าก็ยังดีลืมไปเลย ไปฮะ ลูกนี้โกเมสได้บอลมา แล้วก็ fake shot มาหนึ่งที โอ้ติดนิดนึง อื้อหือโลลงบอง ติดโลลงบองนิดนึงฮะ ไปครับ แฟรงกี้เดอะบอยเฟรงกี้เดอะบอยเฟรงกี้เดอะบอย
Would the owner of the silver hatchback with the license plate T R five five J K K please contact the nearest security guard? Thank you.
ไปครับผม นี่ไงชิโนล่าจังหวะนี้ ชิโนล่าตอกส้นมาแล้ว ก็ปั่นโค้งไปสิครับผม ขึ้นหน้าไปก่อนครับ ในจังหวะนี้ครับ ตรงนี้ก็ถึงจะไม่ติด อีกฝั่งก็น่าจะเข้านะ ลูกนี้
Nottingham Forest goal, number five.
เควินเดอะบอยไปแล้ว มาแล้ว คาร์ลอส ฝากบอลไว้กับโกเมสนิดนึง แล้วก็ออกไปที่ชิโนล่าครับผม นี่ชิโนล่าถึงบอลก่อนแน่นอน ลูกนี้เสร็จ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไหม หวานเจี๊ยบอยู่ หวานเจี๊ยบไหม หวานเจี๊ยบอยู่ หวานเจี๊ยบอยู่ โอ้โห สุดจัดประหลัดไม่ได้บอก หมุนตัวไปสองทีครับ เดินเช็คไปอีกหนึ่งที เรียบร้อยเลย
And a goal for Nottingham Forest, number five.
ไปครับ สรุป น้องๆบอกเอ้ยสรุปพี่สรุปเอ่อรีวิวชิโนล่าหรือพี่จะรีวิวโกเมส มันยังไม่มีจังหวะ ใจเย็นๆ จังหวะยังไม่ได้โกเมสยังไม่เกิด แต่อย่างน้อยก็ได้หนึ่งแอสซิสต์ใช่ไหม จังหวะเปิดไปให้ที่ชิโนล่าเมื่อกี้ครับ นี่ไง นี่ไงกำลังจะมาอีกหนึ่งแอสซิสต์ของ โอ้โห ได้ไหม เอาวะ โมซาร่ามาวะ โมซาร่ามาอย่างงี้ โมซาร่ายังไง โอ้โห บอลยังติดอยู่ อือหือ ยังไม่ไปไหนฮะ อุ้ย ตรงนี้ขัน อ่า หมดเวลาครับ ระฆังช่วยไว้ก่อนนะครับผม อ่า เดี๋ยวไปลุ้นต่อในครึ่งหลังกันดีกว่าครับ ต้องบอกเลยว่าโกเวสวันนี้นะครับทำหน้าที่เป็นตัวพักบอลที่ดีมากครับผม ส่งแอสซิสต์สวยๆนะครับ เมื่อกี้เกือบมีจังหวะเหมือนกันนะครับ ขึ้นไปทางชินล่าไปสาม สามรอบเลยนะ นะ ออกมาที่ เอ้า ลูกนี้ไต่ติดกันนิดนึงฮะ ลูกนี้มาอีกแล้ว โอ้โห ลูกนี้เป็นแอสซิสต์ของ เอ้า อาจารย์ โอ้โห ให้เหลืองแค่นั้นเหรอ เอาวะ เอาโกเมสไม่อยู่ ตายแล้ว กะจะให้โกเมสยิงซะหน่อย โอ้
Nottingham Forest goal, number ten.
นะครับ เควินเดอบรอยมาที่ติดติดนิดนึงติดนิดนึง นะครับ คือการฝากบอลกับโกเมสนี่เป็นอะไรที่แบบ ไว้ใจได้นะครับ โอ้ลูกนี้ชิปไม่ดี ไม่อยากจะให้โกเมสทำประตูซะหน่อยไม่มีโอกาสเลยโกเมสเรา อาจจะเป็นจังหวะนี้ก็ได้นะเป็นจังหวะของโกเมสแล้วล่ะหรือเปล่าไม่ใช่แล้วชินโนล่าเฉยเลย อ้าวฟาวเฉยเลยครับ เอ ไอ เข้าเข้าแรงไปนิดนึง ไปฮะ โอ้โหคุณ คุณนี้จิ้มไปสิพี่โกเมสหน่อยโกเมสโอ้ ไม่มีโอกาสได้ยิงเลยฮะ skill move สามดาวเรา เอา คนล้มอย่าข้าม คนข้ามอย่าล้ม แล้วแตะยาวเกิน มาแล้วถึงตัวแล้ว ไม่ได้ครับ
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added.
ไปแล้วเออชน กันอีก ชนกัน อีกชนกันอีก three minute ไปครับผมแม่ลูกนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อมาแล้วกันนะครับผมโอเคครับเกม
It is a perfect night for football, the floodlights shining down on the players as we speak.
สุดท้ายนะครับผม อ่าวันนี้เรา ออกไปเยือนนะครับผม
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
อ่าให้ดูโกเมสนะครับผมไม่ได้
And with kick-off just moments away, we really should be in for a magnificent occasion.
ทงไม่ได้เทรนอะไร ทั้งนั้นนะฮะ โกเมสร่างเปลือยเปล่าครับ
It's Newcastle United, and they face Nottingham Forest.
นี่อะไรลืมเทรน
Thanks, Derek, as always. This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium.
นะฮะ
We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football.
กูริด แทงมาอย่าง นี้ คานเซ โลก็เลยเหมือน กันแต่บอลยังเป็นของ
What more could you ask for?
อีกฝั่งหนึ่งฮะ
Could be.
บอลยังเป็นของอีกฝั่งอยู่
Jairzinho. Not the best clearance.
ไปฮะ
And a time for cool heads.
ขอจังหวะให้โกเมสสักนิดนึงโอ้โหเทรนห้าเอ้ยไม่ได้ เทรนเลย
Edwin van der Sar.
ไม่ได้เทรนเลยวิ่งช้าเลยครับ เครื่องไม่เครื่องไม่สตาร์ทเลยเมื่อกี้
Jairzinho. Isak. Very alert defending to cut off the supply.
Mario Gomez.
เฮ้ย หลง
Gullit has it. Can he put it in?
มาโอ้ไม่ถึงชิโนล่า
Carlos Alberto, significant clearance. In possession to give them the lead, maybe.
ขอหนึ่งทีโอ้ยก็ไม่ได้อีก ครับ
And the referee.
ไม่รู้ใครเปิดไปก่อนเผื่อเป็นโกเมสโอ้เป็นโกเมส จริงๆด้วย
Well, he took care of it defensively.
จะขึ้นขึ้นเร็วไปนิดนึง
Salah.
ไปฮะลูกนี้โกเมสไหมชิโนล่านี่มาชินาโร่ ชิโนล่า
Well, the keeper had plenty to think about with bodies around him.
ติดนะครับผม เปิดไม่ดี โอ้ไปไหนละ
And out of play for a Forest throw. Ginola.
นี่ชิ โนล่าออกบอลมา
Can he find the right pass?
ออกบอลติดนะฮะโอเค
Well, slightly off target, and that'll be a throw-in.
ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่
David Ginola.
ทุ่มมาอย่างนี้คาร์ลอสคาร์ลอสมาอย่างนี้คาร์ลอ
Roberto Carlos.
สมาอย่างนี้แล้วยิงโอ้โห
Can they forge ahead? Can they keep it out?
คาร์ลอสแบบยิงแบบไม่ทันตั้งตัวแต่ยิงตรง ไปหน่อยนะครับ
Well, they can keep possession of it now. Paolo Maldini. There will be three minutes added on at the end.
ไปฮะจังหวะ สุดท้ายของ ลูก เกมนี้โกเมสโกเมสมา หน่อยเถอะโอ้โห
Well, not cleared away completely.
ไม่ได้เลยฮะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อในครึ่งหลังครับมั่วซั่วอยู่
And there it is, the half-time whistle. Away they go again. Second half is underway here.
ไปครับโกเมส
David Ginola.
ลิงไปไหนกับใครแล้วนั่นอ่ะฟาวจน ได้ครับโมซาร่า
Not a great challenge. Free kick here. Theo Hernandez. Another perfect position to read it.
นี่ชิโนล่ามา ที่
Mo Salah.
โมซาร่าวินิ
And does well to keep it in play.
ไปครับใครวะเนี่ยโอ้ยเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมเบลลิงแฮมตอกส้นมาอย่างนี้กุลิตมาอย่างนั้นครับผมโอ้โห
And Bellingham. Gullit. A goal! The opening statement of the match.
ตกลงโกเมสอยู่ไหน โกเมสอยู่ไหนวิ่งตรงนั้นเฉยเลยแหมจังหวะนี้กุลิต
A richly deserved lead, and now they can celebrate.
ครับสอดเข้ามาหม่งก่อนนะฮะก็คือนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ
Well, the pressure has certainly been applied.
สรุปพี่โกเมส ผมจะได้ยิงไหม
Let's find out if Newcastle are feeling it.
ไม่รู้เหมือนกัน
This could be interesting.
คือเราไม่รู้อนาคตจริงๆ
Theo Hernandez.
อึ๊บอึ๊บไปไหนฮะ
Paolo Maldini. Not getting anxious when they have the ball. Patient build-up at the moment, but then the one that fails to hit its target.
ไปครับผม นี่เลยนี่เลย
Salah.
ไปฮะใครวิ่งวิ่งใครวิ่งอยู่นั้นใครวิ่งอยู่นั้นเบลลิงแฮมเหรอเบลลิงแฮมใช่ไหมเบลลิงแฮมนี่ไงชิโนราชาเนลรี่อือหื
Salah. Ginola!
ออย่างใช่แล้ว
And a goal to increase their advantage.
ผม จังหวะสองครับของชิโนราวิ่งมาครับจังหวะนี้
It's a two-goal lead now.
เราเห็นแล้วนะครับเปิดไปตรงนี้ดีกว่าครับ ถ้าเปิดให้
Well, here we can see again just how well Salah did to get the cross into such a good area, which makes it a fairly simple finish in the end.
จูดไม่น่าจะทันนะ ฮะ หลายคน บอกเอ้ยพี่ป๊อปสาย เปิดโหม่งหรือเปล่า
It's a really good goal.
ก็ ได้หมดครับผมได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ
So back underway with the lead standing at two nil.
เปิดโหม่งก็ได้ยิงยัดก็ได้นะครับ ได้หมดแหละ
Could reduce the deficit.
โอ้โหเรียบร้อยเลย
A goal!
ต่อหนึ่งฮะ
So the ball is rolling again. two one the score. What's going to happen next? Dias. And on to Ginola. Mario Gomez.
ไปครับ จังหวะนี้ช่องเปิดหรือยัง โมซาร่าช่อง เปิดหรือยังโมซาร่าช่องเปิดยังเปิดแล้ว
Now Mo Salah. Plenty of support here.
นั่นไง โอ้โห โก เมสโดนดักไว้ได้ครับ
But nothing comes of it. We might very well have late excitement here.
ไปฮะ จังหวะนี้
Five minutes to go and just one goal between them.
เปิดไปไหนก่อน โอเค เยี่ยม เปิดแบบทุกคนงงฮะ เอาเปิดเปิดเปิดไปไหนวะเนี่ย
Gullit.
ไปครับ มาเถอะจริงๆ
Salah.
รอโกเมสอยู่ รอโกเมสอยู่โอ้โห
And he scored not once, but twice. They simply cannot stop him.
ทำไมต้อง เป็นจีโนล่าด้วย
And no wonder he's enjoying himself.
โกเมสอยู่ไหน
Well, let's just see again how Salah delivered this cross into such a good area.
<laughs> โกเมสอยู่ ไหน
And then what a great finish as well.
หาโก เมสไม่เจอ
Good connection with the ball, leaving the...
โอ้ อ่ะประมาณนี้ครับ
And so the final whistle.
ผมโอเคครับ ในส่วนของโกเมสนะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะ คือใครที่เน้นสายเปิดโหม่งนะพี่ว่าโกเมสสามดาวล่างนี้ก็เล่นได้อยู่นะ แต่นะครับ จากการเล่นสองเกมที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะอาจจะโหม่งไม่ได้นะ ส่วนหนึ่งคืออาจจะไม่ได้ train แหละนะครับ ในเรื่องของการหาช่องหาช่องหาตำแหน่งตำแหน่งอะไรพวกนี้มันอาจจะแบบ stat มันอาจจะน้อยๆอยู่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการ assist นะครับ การวิ่งทำทาง หรือว่าการจ่ายบอลให้เพื่อนอะไรพวกนี้โกเมสทำได้ดีนะครับ พักบอลดีมากนะครับ เนี่ยตรงนี้ถ้าเราอัพสกง skill ของเขาไปนะ ในส่วนตัวนะ ถ้าจะแนะนำให้อัพ skill ไหนเนี่ยก็คงอัพไปพวกนี้ครับ ในเรื่องของการยิงนะครับ มันจะได้ในส่วนของเนี่ยครับ ในเรื่องของลูกลูกกลางอากาศการหม่งเข้ามาด้วยนะครับเนาะ เพราะว่าโกเมสเนี่ยบอกเลยว่าจะไปลากเลื้อยเนี่ยไม่ได้นะ บอกยากเล่นเล่นยากครับ มันต้องแบบปรับ skill ให้ให้เหมาะกับตัวเขาจริงๆนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเขาเนี่ยเป็นในเรื่องของลูกกลางอากาศ การพักบอล ความแข็งแรงอะไรพวกนี้ครับ ก็ skill เนี้ยน่าจะเหมาะกับเขานั่นเองครับเนาะ ถึงแม้ว่าในสองเกมที่ผ่านมาโกเมสจะยิงประตูไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็มีส่วนร่วมกับเกมพอสมควรเลยนะครับนะ ก็ใครที่ชื่นชอบ Mario Gomez หรือว่าจะเอาไปทำ full บาเยิร์นก็เอาไปได้นะ เอ๊ะบาเยิร์นใช่ไหม โกเมสอยู่สตุตการ์ดใช่ไหมเออโกเมสอยู่สตุตการ์ดนี่นะเออลืมไปลืมไปครับอ่าใครที่ชื่นชอบในส่วนของโกเมสแล้วกันนะครับ ก็เอาไปเล่นได้ครับผมสามดาวใช้ยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเปิดโหม่งก็ไม่ยากครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่พี่นะครับ สวัสดีครับ